คุณซานีนะคะบอกว่าท้อง 21 สัปดาห์ค่ะ 2-3 วันนี้มีอาการท้องแข็งด้านบนเหนือสะดือเลยเหรอคะแล้วก็มีอาการท้องตึงๆด้วยนะคะจริงๆต้องบอกก่อนว่าในอายุครรภ์ประมาณ 21 สัปดาห์เนี่ยขนาดของมดลูกของเราจะอยู่ที่บริเวณสะดือพอดีเพราะฉะนั้นค่ะตำแหน่งที่สูงกว่าสะดือขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่มดลูกนะคะแต่จะเป็นตำแหน่งของกระเพาะแล้วก็ลำไส้นะคะกระเพาะและลำไส้ของเราอ่ะที่ถูกมดลูกดันจะเริ่มมากองที่บริเวณที่ท้องเหนือสะดือเพราะฉะนั้นค่ะถามว่าท้องตรงนี้เวลาที่มันมีอาการตึงมากๆเกิดจากอะไร ก็คือเกิดจากการที่เรามีแก๊สนะคะหรือมีลมในกระเพาะหรือลำไส้มากเกินไปนั่นเองนะคะอาจจะเกิดจากการที่เราทานอาหารมากเกินไปหรือเปล่าทานอาหารที่ย่อยยากหรือเปล่าต้องลองสังเกตดูนะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าในอายุครรภ์ที่เริ่มมากขึ้นพื้นที่ของท้องเราสำหรับกระเพาะลำไส้มันจะลดลงเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณแม่ยังรับประทานเยอะเท่าเดิมเนี่ยมันจะทำให้เรามีอาการอึดอัดแน่นท้องนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ท้องอืดแล้วก็มีปัญหาเรื่องของระบบการย่อยอาหารอาจจะกลายเป็นกรดไหลย้อนนะคะหรืออาจจะทำให้เกิดโรคกระเพาะได้ในภายหลังนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถามว่าอาการนี้ส่งผลอะไรกับน้องไหมบอกได้เลยค่ะว่าไม่เกี่ยวเพราะว่าเป็นคนละตำแหน่งกันนะคะไม่ส่งผลกับน้องแต่จะส่งผลกับเรื่องของระบบลำไส้และการย่อยของคุณแม่นะคะอาจจะทานยาขับลมช่วยย่อยก็ช่วยได้นะคะอย่างเช่น AirX หรือ Eno แบบนี้นะคะ แต่ว่าหมออยากแนะนำให้ในเรื่องของการปรับพฤติกรรมมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปริมาณการรับประทานแล้วก็ดูประเภทของอาหารที่รับประทานด้วยนะคะว่าเป็นเพราะอะไรที่ทำให้ท้องเราค่อนข้างอืดแล้วก็ตึงขึ้นมานะคะเพราะว่าถ้าหากอาการนี้เป็นเยอะๆก็อาจจะทำให้คุณแม่มีอาการปวดท้องได้นั่นเองซึ่งอาจจะเป็นปวดที่กระเพาะหรืออาจจะปวดที่ผนังหน้าท้องก็ได้นะคะซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวเนาะเพราะฉะนั้นลองปรับตรงนี้ดูนะคะ